الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อัลฮัมดุลิลละห์ก่อนอื่นขอชุกุรต่อ Allah ที่พระองค์ทรงโปรดให้เรานั้นได้เป็นบ่าวที่พระองค์ทรงเลือกสรรนะครับ ที่ เรานั้นได้ใช้ชีวิตได้ใช้ลมหายใจเพื่อทำการอิบาดะห์ต่อ Allah ซึ่งเป็นเป้าหมายที่ Allah นั้นได้ทรงสร้างมนุษย์ขึ้นมานะครับ อัลฮัมดุลิลละห์สำหรับ เนียมัตที่พระองค์ทรงประทานให้กับเราในอัลกุรอานนะครับแล้วก็ในอิสลามนะครับที่เป็นฮิดายะห์ที่เป็นทางนำที่ยิ่งใหญ่ ถ้าเรา ซึ่งในอัลกุรอานเนี่ยนะครับ มี เรื่องราวที่อัลลอฮ์นั้นทรงโปรดเปรียบเทียบนะครับเปรียบเทียบ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเพื่อที่จะให้เรานั้นได้มีความเข้าใจง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับอัลลอฮ์ทรงโปรดยกตัวอย่างชนยุคก่อนๆนะครับแล้วก็ เปรียบเทียบโลกดุนยานี้นะครับ เป็นเหมือนกับ เลือกสวนไร่นาที่มันมีการเขียวขจีแล้วก็หลังจากนั้นก็มีการเหี่ยวแห้งเป็นสีเหลืองแล้วก็ร่วงโรยนะครับ แล้วก็อีกหลายๆอย่างที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เช่นเดียวกันได้มาบอกกับเราโดยการใช้วิธีการในการเปรียบเทียบเพื่อที่จะให้เรานั้นมีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นถึงสัจธรรมที่อัลลอฮ์นั้นทรงประทานให้กับเรานะครับ แล้วก็เป็นความสูญเสียนะครับที่ยิ่งใหญ่มากที่ มนุษย์เนี่ยนะครับที่ถูกสร้างขึ้นมาเนี่ย แล้วก็เขาก็ไม่รู้ว่าใครเป็นผู้สร้างเขา นะครับมันเป็นความสูญเสียเป็นความเสียดายเป็นความทุกข์มากที่ มนุษย์เนี่ยนะครับ อัลลอฮ์สร้างมาแต่เขาไม่รู้ว่าใครสร้างเขามาและก็ไม่รู้ว่าเกิดมาเพื่ออะไร แล้วตายแล้วจะไปที่ไหน ครับมนุษย์เนี่ย ไม่รู้ว่าสิ่งเหล่านี้มันคืออะไร เพราะฉะนั้นมันเป็นความสูญเสียที่ยิ่งใหญ่นะครับด้วยเหตุนี้แหละอัลลอฮ์จึงกล่าวไว้ในอัลกุรอานนะครับซูเราะห์อัลอารอฟนะครับที่บอกว่าอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมวะละกัดซะเราะนาลิญะฮันนะมะกะซีรัมมินัลจินนิวัลอินซิละฮุมกุลูบุนลายัฟกะฮูนะบิฮาวะละฮุมอะยุนุนลายุบซิรูนะบิฮาวะละฮุมอาซานุนลายัสมะอูนะบิฮาอุลาอิกะกัลอันอามบัลฮุมอะฎลอุลาอิกะฮุมุลฆอฟิลูน ซึ่งมีความหมายว่า และแน่นอนเราก็คืออัลลอฮ์นะครับได้สร้าง ได้บังเกิดหรือว่าได้สร้าง มนุษย์จำนวนมาก กำเนิดยินจำนวนมากและก็มนุษย์จำนวนมากเนี่ย เพื่ออะไร นะครับ โดยที่ว่ายินและมนุษย์จำนวนมากเหล่านี้ เขามีหูนะครับมีหัวใจแต่ไม่ได้ใช้หัวใจเนี่ยเพื่อทำความเข้าใจนะครับแล้วก็มีตาซึ่งพวกเขาไม่ได้ใช้มันมองหมายถึงว่ามองเพื่อที่ว่าจะหาข้อเท็จจริงนะครับแล้วและพวกเขามีหูซึ่งพวกเขาไม่ใช้มันฟังชนเหล่านี้แหละนะครับ คืออัลลอฮ์เนี่ยได้สร้างคนประเภทนี้ประเภท ยินและก็มนุษย์ซึ่งมีประเภทที่ว่ามีหัวใจแต่ไม่ใช้ในการคิดแล้วก็มีหูก็ไม่ใช้ฟังแล้วก็มีตาก็ไม่ใช้มองเพื่อที่จะแสวงหาสัจธรรม คนประเภทนี้อัลลอฮ์สร้างมาเพื่อเป็นอะไร สำหรับญะฮันนัมหมายถึงเพื่อเป็นเชื้อเพลิงของไฟนรก นะครับเพราะฉะนั้น พวกเขาเหล่านี้ ชนเหล่านี้แหละประหนึ่งปศุสัตว์นะครับชนเหล่านี้เป็นประหนึ่งปศุสัตว์ ใช่แต่เท่านั้นไม่ใช่เพียงแต่เท่านั้นนะ ไม่ใช่เพียงแต่เป็นเหมือนกับสัตว์ปศุสัตว์แต่ว่าพวกเขานั้นเป็นผู้ที่หลงผิดยิ่งกว่าชนเหล่านั้นแหละพวกเขาคือผู้ที่เผลอเรอนะครับเพราะนี่คือ อัลลอฮ์นั้นได้เปรียบเทียบนะครับแล้วก็ได้บอกถึงความสูญเสียและความเสียหายสูญเสียอันยิ่งใหญ่ที่ มนุษย์เนี่ยมีสติปัญญามีหัวสมองมีการศึกษานะครับ ศาสตร์ต่างๆที่ทำให้ความเจริญก้าวหน้าในเทคโนโลยีเนี่ยนำมาซึ่งความสะดวกสบายในชีวิต แต่เมื่อเขาได้รับความสะดวกสบายความสุขในชีวิตแล้ว เขากลับไม่รู้ว่าใครเป็นผู้สร้างเข้ามานะครับนี่คือความสูญเสียที่ยิ่งใหญ่นะครับที่ว่าผู้ที่ถูกสร้างนั้นไม่รู้จักผู้สร้าง นะครับเป็นความสูญเสียอันยิ่งใหญ่ ที่สติปัญญานั้นซึ่งมีความรู้ศาสตร์ต่างๆมีเทคโนโลยีมีอะไรต่ออะไรทั้งหมดเลยแต่ไม่รู้ว่าใครสร้างเข้ามา คนประเภทนี้นะครับคือคนที่เขาอยู่ไปวันๆโดยที่เขาใช้สติปัญญาใช้หัวสมองใช้ปัญญาแล้วก็ใช้หูใช้ตาเนี่ยเพื่อความสุขในโลกดุนยาเท่านั้น เขาไม่ได้คิดว่าหลังจากนั้นแล้วชีวิตนี้จะมีอะไรเกิดขึ้น เขาคิดแค่เฉพาะช่วงเวลาสั้นๆของชีวิตเท่านั้นแต่หลังจากนั้นแล้วเนี่ยซึ่งทุกวันเนี่ยเมื่อไม่กี่วันมาเนี่ยก็ได้มีข่าวบอกว่าได้มีเทคโนโลยีได้ค้นพบกาแล็กซี่ที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งยิ่งใหญ่กว่าที่ได้ค้นพบเนี่ย ผมจำไม่ได้ว่า15หรือว่า150เท่า กาแล็กซี่ที่ยิ่งใหญ่ไปกว่านั้นอีกเพราะฉะนั้นนี่คือความยิ่งใหญ่ที่อะไรที่เทคโนโลยีเนี่ยค้นพบแต่การค้นพบเนี่ย ไม่ได้ทำให้เขารู้จักอัลลอฮ์ ไม่ได้ทำให้เขารู้จักพระเจ้าผู้สร้างกาแล็กซี่เหล่านี้นะครับมันเป็นความสติปัญญาที่ มันไม่สมบูรณ์แบบเป็นสติปัญญาที่มันด่างพร้อยหรือว่ามันไม่สมบูรณ์แบบอ่ะคือรู้ทั้งหมดเลยรู้ดุนยาที่อัลลอฮ์บอกไว้ว่ายะอะลามูนะในซูเราะห์รูมนะครับอัลลอฮ์บอกว่ายะอะลามูนะซอฮิรัมมินัลฮายาติดดุนยาวะฮุมอานิลอาคิเราะติฮุมฆอฟิลูน พวกเขาเหล่านั้นรู้ในความรู้ที่ผิวเผินในโลกดุนยาเพื่อที่จะใช้ชีวิตในโลกดุนยาแต่สำหรับเรื่องอาคิเราะห์แล้วพวกเขาวะฮุมอานิลอาคิเราะติฮุมฆอฟิลูนสำหรับโลกอาคิเราะห์แล้วพวกเขาเป็นผู้ที่ กอฟิลเหมือนกับอายะนี้เลยครับเหมือนเลยที่อูลาอิกะฮุมุลกอฟิลูนพวกเขาเหล่านั้นคือผู้ที่เผลอเรอนะครับชนเหล่านั้นแหละพวกเขาคือผู้ที่เผลอเรอหมายถึงว่า ไม่ได้คิดให้มันกระจ่างไม่ได้คิดให้มันทะลุปลุโปร่งว่าโลกนี้เมื่อเกิดมาแล้วเนี่ยมันไปจบมันจะไปสิ้นสุดที่ไหนนะครับโลกดุนยาเนี่ยคนขวนขวายอะไรต่อขวนขวายความดีแล้วไม่ได้รับการตอบแทนขวนขวายความชั่วแล้วไม่ได้รับการตอบแทนความชั่วมันก็สูญเปล่าสิครับมันก็เป็นการอธรรมดินะครับแต่ถ้าว่าในอิสลามนั้นล่ะใครที่ทำความดีน่ะแล้วเขาศรัทธาว่าจะต้องมีการตอบแทนเขาจะได้รับการตอบแทนจากอัลลอฮ์ด้วยสวนสวรรค์แต่ใครที่ฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์นะครับทั้งที่เขารู้ว่า อัลลอฮ์เนี่ยสร้างมาแล้วก็มีการตอบแทนแล้วเขาก็ยังฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์อีกเขาก็จะรับการตอบแทนในการลงโทษในไฟนรกนั่นเองเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เป็นความสูญเสียที่ยิ่งใหญ่นะครับที่สติปัญญาเนี่ยรู้เทคโนโลยีรู้อะไรทั้งหมดเลยแต่เขาไม่ได้มองนะครับว่ากาแล็กซี่เนี่ยใครสร้างมาเนี่ยยิ่งใหญ่มหาศาลที่เขาคิดเป็นอะไรการเดินทางไปถึงกาแล็กซี่นั้นเป็นร้อยพันปีแสงนะครับซึ่งแสงเนี่ยเดินทางด้วยความเร็ว 11,000 ไมล์ ต่อวินาทีเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นความรู้เหล่านี้ เป็นความรู้ที่ทำไมไม่ทำให้เขานั้นรู้จักอัลลอฮ์นะครับแล้วที่อันนี้คือความสูญเสียที่น่าเศร้าใจอย่างหนึ่งแล้วนะครับที่มนุษย์เนี่ยไม่รู้จักผู้สร้างทั้งๆที่เขามีเทคโนโลยียิ่งใหญ่มหาศาลสร้างอะไรสร้างความสะดวกสบายความ สร้างสิ่งที่อำนวยความสะดวกให้กับเขาทุกอย่างที่เขาสุขสบายในโลกดุนยาแต่เขาไม่รู้ว่าใครเป็นผู้สร้างเขา นี่คือความสูญเสียเป็นความเสียเศร้าโศกน่าเศร้านะครับเป็นเรื่องที่น่าเศร้า และ เมื่อมาคิดอีกความสูญเสียอีกอย่างหนึ่งคือ ยกตัวอย่างสมมุติว่าเราเนี่ยเดินไป ในป่านะครับเดินไปในป่าที่มืดมนเนี่ย แล้วก็มีคนเดินนำทางเนี่ยนะครับถือคบเพลิงอยู่เนี่ย ก็ถือคบเพลิงเนี่ยเขาก็เดินไปข้างหน้าเขาก็รู้ว่าตรงไหนมีหลุมตรงไหนมีบ่อตรงไหนมีหนามมีตรงไหนมีสัตว์อะไรเนี่ยเขารู้นะครับคนที่เดินอยู่ข้างหลังเนี่ยก็ใช้ประโยชน์จากเขาก็คือว่าจะได้ไม่หลงผิดไม่เดินไปตามทางไหนที่ว่าเป็นอันตรายเขาก็ถือคบเพลิงไปนะครับในขณะเดียวกัน นะครับหน้าที่ที่เขาจะต้องถือคบเพลิงเนี่ย เขา ละทิ้งหน้าที่ของเขา เขาก็เอาคบเพลิงเนี่ยวางไว้เลย แล้วก็เดินไปในความมืดเหมือนกับคนที่อยู่ข้างหลังน่ะ คนที่อยู่ข้างหลังน่ะเขาต้องการคบเพลิงแต่ คนที่ถือคบเพลิงเนี่ยเอาคบเพลิงวางไว้แล้วก็เดินไปอยู่ในความมืดเหมือนกับคนที่อยู่ข้างหลัง อันนี้ก็คือความน่าเศร้าใจอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันพี่น้องที่อัลลอฮฺทรงโปรดประทานอัลกุรอานลงมาเนี่ยเป็นทางนำเป็นแสงสว่างในการดำเนินชีวิตเนี่ย แต่คนที่เป็นมุสลิมเนี่ยนะครับกลับไม่ได้อ่านอัลกุรอานแล้วก็ไม่ได้ศึกษาอัลกุรอานว่าอัลลอฮ์บอกกับเราว่าอย่างไรแล้วก็ตายไปแล้วเนี่ยจะพบกับอะไร สิ่งเหล่านี้ เป็นสิ่งที่เป็นแสงสว่างนะครับว่าจะใช้ชีวิตยังไงในการพูดคุยเนี่ยทำยังไงให้เราน่ะมีความรักใคร่กันไม่มีการระแวงสงสัยไม่มีการซุอุซอนคิดร้ายต่อเพื่อนมนุษย์นะครับแล้วก็ ไม่มีการนินทาแล้วก็ไม่มีการพูดแบบยุแยงตะแคงรั่วสิ่งเหล่านี้เป็นอะไรเป็นคำพูดที่จะก่อให้เกิดความ เสียหายในสังคมเพราะฉะนั้นอัลลอฮ์ก็ห้ามไว้ในซูเราะห์อัลฮุจุรอตว่า อย่าพูดแบบนี้นะอย่าพูดแบบนี้นะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่จะให้โทษต่อความสัมพันธ์ของเพื่อนมนุษย์และของพี่น้องมุสลิมด้วยกันเพราะฉะนั้นนี่คือแสงสว่างแต่เรากลับทิ้งแสงสว่างเรากลับทิ้งคบเพลิงนะพี่น้องแล้วก็ไปใช้ชีวิตโดยใช้การคิดไม่ดีกับพี่น้อง แล้วก็พูดนินทา นะครับเราก็เหมือนกับคนที่เขาเดินอยู่ข้างหลังก็คือคนที่ไม่มีอัลกุรอานอ่ะเราไปใช้ชีวิตเหมือนกับพวกเขาทั้งๆที่เรามีคบเพลิงเนี่ยแทนที่เราน่ะจะถือคบเพลิงที่ว่าเราเป็นตัวอย่างเป็นประชาชาติตัวอย่างที่ว่า เราไม่พูดเรื่องคนอื่นเราไม่พูด นะ เพื่อที่เป็นเมื่อคนกาเฟรเขาเห็นแล้วโอ้มุสลิมเขามีความมีอัคลากมีมารยาทแบบนี้กันเองนะครับคนก็เลื่อมใสก็เข้ารับอิสลามแต่นี่เราเองเป็นผู้ถือคบเพลิงเนี่ยจะเอาคบเพลิงเนี่ยวางไว้แล้วก็ ใช้ชีวิตแบบมั่วๆแบบว่าเหมือนกับคนที่ไม่มีทางนำอ่ะครับพูดจาอะไรต่ออะไรต่างๆเหล่านี้การคำพูดการมองการกระทำการใช้ ดำเนินธุรกรรมต่างๆเหล่านี้ เพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยมีอยู่ในอัลกุรอานเป็นเหมือนกับคบเพลิงนะครับแต่เราเนี่ย ทิ้งคบเพลิงอันนี้แล้วก็อยู่ในความมืดเหมือนกับคนที่เขาอาศัยรอที่จะอาศัยคบเพลิงคนกาเฟรเนี่ย เขาไม่รู้เขาอยู่ในความหลงผิดเนี่ยเขารอคบเพลิงรออัลกุรอานจากเราเราจะต้องถือคบเพลิงเพื่อที่จะให้รู้ว่านี่นะคือความสว่างนี่คือวิธีการนี่คือวิธีการใน ระบอบในการดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง มีการแต่งงานกัน แล้วก็อยู่กันแบบ รับผิดชอบซึ่งกันและกัน เพื่อจะให้เกิดความอะไรสกีเนี่ยความอะไรความสงบสุขในจิตใจแต่นี่อะไรอ่ะเปลี่ยนคู่แล้วเปลี่ยนคู่อีกเปลี่ยนคู่แล้วเหมือนกับสัตว์เดรัจฉานเหมือนกับที่เราบอกเลยว่า พวกเขาเนี่ยเป็นเหมือนปศุสัตว์ ที่อะไรเมื่อสนใจพอใจใครก็ไปพากันไปนอนเหมือนกับปศุสัตว์ที่อัลลอฮ์บอกว่าในซูเราะห์อัลอารอฟอายะที่179นะครับ นี่คืออัลลอฮ์เนี่ยเปรียบเทียบให้กับเราแล้วนะครับนี่คือความสูญเสียที่ รองลงมาก็คือว่าความสูญเสียนี้ก็ยิ่งใหญ่เหมือนกันที่เรานั้นน่ะมีคบเพลิงแต่เราทิ้งคบเพลิงนะครับพี่น้องมุสลิมเนี่ยแหละคือผู้ที่ถือคบเพลิงที่ต้อง ใช้ชีวิตเพื่อให้เป็นแบบอย่างกับคนที่ว่าเขาไม่มีสัจธรรมเขามีอยู่ในความมืด และก็สิ่งที่สูญเสียอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ว่า อันนี้พี่น้องก็ ลองคิดดูนะครับว่ามีหัวสมองมีอะไรเนี่ยแล้วก็มองธรรมชาติเนี่ยดวงอาทิตย์เนี่ย มันผ่านไปผ่านมาแล้วก็สิ่งที่เป็นธรรมชาติต่างๆเราเนี่ยอัลลอฮ์บอกว่า สิ่งที่อยู่ในธรรมชาติเนี่ยเป็นอายาตุนลิล เลก็มียัตตะกูลนะครับ มันมีหลายๆอายะที่บอกว่าสิ่งที่อยู่ในอะไรสิ่งที่อยู่ในธรรมชาติเนี่ยที่เราสร้างมาเนี่ยมีเครื่องหมายสำหรับผู้ที่ยำเกรงต่ออัลลอฮ์ นะครับเพราะฉะนั้นเราเนี่ยเราเห็นสิ่งต่างๆแม้แต่ตัวเราเองเนี่ยนะครับ ถ้าเราคิดให้ดีแล้วเนี่ยเราจะยอมสยบต่อความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์เลยแล้วก็ความยิ่งใหญ่ของอะไรของ จักรวาลเนี่ยที่ยิ่งใหญ่มหาศาลเนี่ย อัลลอฮ์ทรงยิ่งใหญ่ขนาดไหน แต่เราเนี่ยไม่รู้จักอัลลอฮ์นะครับ นี่เป็นสิ่งที่น่าเศร้าใจมากที่ว่าอัลลอฮ์เนี่ยสร้างเรามาเนี่ยถ้าเรามองเห็นข้างในนะครับเราคงจะกลัวอัลลอฮ์แหละแต่อัลลอฮ์ให้เรามองไม่เห็นว่าข้างในเนี่ยมีเส้นเลือดอะไรต่ออะไรมีเส้นประสาทมีอะไรต่ออะไรเนี่ย การทำงานของแต่ละอวัยวะเนี่ยมัน สลับซับซ้อนแค่ไหนนะครับเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่ความอัลลอฮ์เนี่ยสร้างสิ่งที่เป็นความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์เนี่ยแต่เราเหมือนกับเนี่ยนะครับคือมีหัวสมองแต่ไม่ใช้คิดมีตาแต่ไม่ใช้มอง มองเพื่อที่จะทำให้มีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์มากยิ่งขึ้นครับแต่ทีนี้ว่าเรามัวแต่อีกอย่างหนึ่งนะครับที่อัลลอฮ์เนี่ย ให้เราเนี่ยได้อยู่ในโลกที่กว้างใหญ่ไพศาล คืออยู่กับธรรมชาติเนี่ยรำลึกถึงอัลลอฮ์เนี่ยเราเท่ากับว่าเราอยู่ในความกว้างใหญ่ไพศาลของจักรวาลนี้แต่เรากลับอยู่กับอะไรเรากลับทิ้ง นะครับทิ้งสิ่งเหล่านี้แต่มาอยู่กับเทคโนโลยีอยู่กับความสุขสบาย ที่เราละทิ้งการรำลึกถึงอัลลอฮ์อัลลอฮ์บอกว่าเขาจะมีชีวิตอยู่อย่างคับแคบแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับพี่น้อง สมมุติว่ามีบริษัทบริษัทหนึ่งเนี่ย เขายื่นเอาสินค้ามาให้กับเราเนี่ยให้เราเลือกเนี่ยเขาบอกว่าอันนี้นะ รับประกันตลอดชีวิตการใช้งาน แต่อีกอันหนึ่งเขาบอกว่าคุณอันนี้นะสินค้าที่ไม่ เอาคุณภาพต่ำคุณจะใช้ได้เพียง 2-3 ปีหรือว่า5 ปี สมมุตินะครับสมมุติ แต่พี่น้องเชื่อไหมว่า คนเราเนี่ยเลือกเอา สินค้าที่มีอายุ 2-3 ปีหรือว่า5 ปีแล้วก็หมดอายุ แต่ส่วนสินค้าที่บริษัทเขาบอกว่าสินค้าอันนี้รับประกันตลอดการใช้งาน เราทิ้งไป นี่คือการแลกเปลี่ยนที่น่าเศร้าใจเป็นความสูญเสียอีกอย่างหนึ่งที่เรานั้นแลกเปลี่ยนกับสิ่งที่อยู่ตลอดอายุการใช้งานเนี่ย กับสิ่งที่อยู่เพียง3 ปี 5 ปีเนี่ยนั่นคืออะไรพี่น้องอัลลอฮ์บอกในอัลกุรอานมากมายว่า ชีวิตที่ถาวรคือชีวิตแห่งอาคิเราะห์ เราต้องขวนขวายเพื่ออยู่ในทางผ่านเนี่ยเราดุนยาเนี่ยเป็นทางผ่านที่เป็นชั่วคราว3 ปี 5 ปีที่ผมยกตัวอย่างที่เปรียบเทียบนะครับอยู่ไม่กี่วันอยู่ไม่นานเราก็จะทิ้งดุนยานี้ไปและไปอยู่ในชีวิตที่ถาวรไม่มีขีดจำกัด อัลลอฮ์รับประกันตลอดการใช้งานนะครับ แต่เราเนี่ยเห็นไหมว่าเราคิดนี่คือความสูญเสียอันยิ่งใหญ่ที่เราเลือก พละกำลังของเราเนี่ยที่อัลลอฮ์ให้เรามาเนี่ยเราเลือกที่จะทุ่มเท อุตสาหะพยายามเพื่อที่จะแลกกับอะไรกับ สินค้าที่มีอายุเพียง3 ปี 5 ปีเนี่ย แต่กลับไม่ทุ่มเทเพื่ออะไรเพื่อสินค้าที่มีตลอดอายุการใช้งานที่อัลลอฮ์รับประกันกับเรา นี่คือความสูญเสียที่ยิ่งใหญ่ที่เกิดขึ้นอีกอย่างหนึ่งแล้วก็พี่น้องอีกอันหนึ่งที่เป็นความสูญเสียอีกอันหนึ่งก็คืออะไร คือคนที่มีอุปกรณ์เนี่ยนะครับมีอุปกรณ์สื่อสารอุปกรณ์ที่จะช่วยให้เรานั้นรอดพ้นเนี่ย นะครับที่เราเป็นอุปกรณ์ที่ว่าหรือว่าจะพูดง่ายๆว่า คบเพลิงอันเมื่อกี้นี้ก็ได้ เรามีคบเพลิงเนี่ยแต่เราทิ้งคบเพลิงแล้วเราก็ไปอยู่ในความมืด อาจจะไกลไปนิดนึงแต่ เอาเป็นว่าเรามีเครื่องมือกันแล้วกันมีเครื่องมือเนี่ยที่จะดีเด่นกว่าคนอื่นที่เขาไม่มีเครื่องมือเนี่ยแต่เราทิ้งเครื่องมือเหล่านี้ แล้วเราก็อยู่แบบ ตามสบายของเรา ทำนองเดียวกันนะครับคนที่มีความรู้ศาสนาเนี่ย คนที่มีความรู้ศาสนาเนี่ยนะครับที่ศึกษาศาสนามาโดยตรง3 ปี 5 ปีอะไรเนี่ยนะครับ แล้วก็เขาเนี่ยมีความรู้มาเนี่ยแต่เขาไม่เอาความรู้เหล่านี้มาปฏิบัติเนี่ย แต่ปฏิบัติตัวเนี่ยเหมือนกับคนที่ไม่มีความรู้ไม่มีเครื่องมือ เขาทิ้งเครื่องมือเหล่านี้ซึ่งเครื่องมือเหล่านี้จะทำให้เขาเข้าใกล้กับอัลลอฮ์นะครับมีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์แต่เขากลับทิ้งเครื่องมืออันนี้นะครับในการเป็นที่ทำสุนนะต่างๆที่เราเรียนรู้มาเนี่ย นะครับ เรานั้นเขาทิ้งเครื่องมือเหล่านี้เขาทิ้งสุนนะต่างๆที่เขาเรียนรู้มาแต่ไปปฏิบัติเหมือนคนทั่วๆไปที่ไม่มีความรู้ นี่ก็เป็นความสูญเสียอีกอย่างหนึ่งเช่นเดียวกันสำหรับผู้ที่มีความรู้ศาสนานะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมก็อยากจะขอ ยกตัวอย่างอัลฮะดีษบทหนึ่งนะครับที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าเปรียบเสมือนสิ่งที่อัลลอฮ์นั้นส่งฉันมานะครับ เปรียบได้กับคนชายผู้หนึ่ง ที่เขานั้นจุดไฟในความมืดเนี่ยจุดไฟนะครับแล้วก็ แมลงเม่าเนี่ยคิดว่านั่นคือทางรอดแล้วก็กระโจนลงมาในแสงไฟนะครับมันชอบหรือว่ามันไม่ชอบแสงไฟก็ไม่แน่ก็โจนลงมาในแสงไฟซึ่งนั่นคือความวิบัตินั่นคือความตายทำนองเดียวกันท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นนำอัลกุรอานมาแล้วมาอุตส่าห์ทำแบบอย่างให้เห็นแล้วว่านี่คือทางรอด แต่เรายุคปัจจุบันเนี่ยเราทิ้งกุรอานเราทิ้งแบบอย่างท่านนบีแต่เราเนี่ยไปแสวงหาโลกดุนยาที่บอกว่ามีจำนวนมีอายุจำกัดเนี่ย นะครับ แล้วท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นแหละ พยายามที่จะจับอะไรจับที่ ใช้ผ้านุ่งหรือว่าที่เข็มขัดเนี่ยนะครับ จับเพื่อที่จะดึงเราอย่าไปอย่าไป อย่าฝ่าฝืนแบบอย่างของฉันอย่าทำฮารอมนะครับเชื่อฟังอัลลอฮ์เถอะ เพื่อที่เจ้าจะรอดพ้นแต่มนุษย์ก็ไม่เอานะครับยอมที่จะสลัดเพื่อที่จะกระโจนลงไปสู่โลกดุนยาครับเพื่อที่จะทุ่มเทเพื่อโลกดุนยาเพื่อชีวิตที่มีจะปริมาณจำกัดเวลาจำกัด นี่คือความสูญเสียที่อันหนึ่งนะครับพี่น้อง ซึ่งเป็นความสูญเสียอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะขอ ให้เรานั้นมาทำการไว้อาลัยนะครับไว้อาลัยกับความสูญเสียเหล่านี้ที่สูญเสียกับมนุษยชาติสูญเสียกับมุสลิมสูญเสียกับทุกสิ่งทุกอย่างน่ะเรามาไว้อาลัยซึ่งความสูญเสียที่ว่าความรู้ที่เรามีอยู่นั้นน่ะไม่ยังประโยชน์ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยวะซัลลัมบอกว่าอะไร อัลลอฮุมะอินนีอาอูซุบิกะมินอิลมินลายันฟะโอ้อัลลอฮ์ฉันขอความคุ้มครองต่อพระองค์ให้พ้นจากความรู้ที่ไม่ยังประโยชน์นะครับพี่น้องเรารู้กุรอานเรารู้สวรรค์เรารู้นรกเรารู้อะไรทั้งหมดเลยเนี่ย แต่ความรู้เหล่านี้ที่เป็นสวรรค์ ความรางวัลที่เป็นสวรรค์เนี่ยเราไม่มีความอยากพี่น้องเราสูญเสียความรู้สึกไปแล้ว ถึงขนาดที่ว่าเมื่อสวรรค์เนี่ยอัลลอฮ์บอกความดีความสบายอย่างนี้นะ กุตูฟุฮาดานียะ อยากจะกินอะไรผลไม้มันห้อยลงมาเลยแล้วก็เด็ดเอาเลย นะครับแล้วความรู้อะไรที่เป็น รางวัลแห่งโลกสวนสวรรค์เนี่ยยิ่งใหญ่ไพศาล เป็นความยิ่งใหญ่ที่มนุษย์ไม่สามารถจินตนาการได้เนี่ยอลังการพี่น้องอลังการที่ เราเนี่ย ไม่คิดอยากจะได้เลย แล้วก็นรกที่อัลลอฮ์บอกว่าถ้าทำความชั่วนะจะลงนรกแบบนี้แบบนี้ดื่มน้ำเลือดน้ำหนองของชาวนรกนะครับ แต่เราก็ไม่กลัวเราก็ยอมที่จะ แสวงหาเพื่อความสุขในโลกดุนยา เห็นไหมพี่น้องเราเนี่ยอัลลอฮ์บอกว่าอะไรวะละกอดคอลักนัลอินซานะวะนะอะละมุมาตุวัสวิซุบิฮินัฟซุฮุวะนะฮนุอักรบุอิลัยฮิมินฮับลิลวะรีดแน่นอนเราได้สร้างมนุษย์ แล้วก็เรารู้ว่าสิ่งใดที่มันกระซิบกระซาบในหัวอกของมนุษย์ และเราก็คืออัลลอฮ์เนี่ย และข้าก็คืออัลลอฮ์เนี่ย ใกล้เคียงเขามากกว่าเส้นเลือดดำที่อยู่ในคอหอยตรงนี้สิอีก เรานี่อยู่ใกล้อัลลอฮ์นะครับพี่น้องแต่เราทำตัวห่างกับอัลลอฮ์ เป็นความเศร้าใจอีกอย่างหนึ่งนะครับที่อัลลอฮ์บอกว่าให้เรากำยำเกรงต่ออัลลอฮ์แล้วเราจะได้รับได้ช่วยทุกอย่างเลย แต่เราทิ้งความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ทั้งที่อัลลอฮ์อยู่กับเราตรงนี้ใกล้กับเราเข้าตรงนี้เองแต่เราก็หนีออกจากอัลลอฮ์อัลลอฮ์จึงบอกว่ายาอัยฮัลอินซานมากอรกะบิร็อบบิกัลกะรีมโอ้มนุษย์เอ๋ยอันใดเล่าที่ทำหลอกลวงเจ้า ให้เจ้านั้นละทิ้ง ผู้บานของเจ้าที่เป็นผู้มีเกียรติที่สร้างเจ้ามานะครับสร้างเจ้ามาแล้วก็ทำให้เจ้านั้นมีรูปร่างที่สวยงามเนี่ยเพราะฉะนั้นนี่แหละครับพี่น้องเป็นความสูญเสียอันยิ่งใหญ่นะครับที่เรานั้นมีความรู้ เราสูญเสียความรู้สึกไปแล้วตอนนี้นะครับเราสูญเสียความรู้สึกที่ว่าอยากจะได้สวรรค์และเกรงกลัวอัลเลาะห์นั้นเราสูญเสียความรู้สึกอันนี้ไปแล้วเราเอาการนอนเนี่ยนะมามีความยิ่งใหญ่เราคิดว่าการนอนน่ะมันสุขสบายมากกว่าการที่เรามาลุกขึ้นมาทำการละหมาดต่ออัลเลาะห์นะครับนี่คือความสูญเสียความรู้สึกเราไม่รู้แล้วว่าอันไหนดีอันไหนดีกับเราเพราะฉะนั้นด้วยเหตุนี้แหละอัลเลาะห์บอกว่ามนุษย์น่ะ วะอินนะฮูกานะซอลูมันญะฮูลาแท้จริงมนุษย์น่ะเป็นผู้ที่อาธรรม ทำในสิ่งที่เป็นโทษกับตัวเองแทนที่จะทำในสิ่งที่ให้ประโยชน์กับเราคือมานมาดเนี่ยให้ประโยชน์กับเราแต่เราทำในสิ่งที่ให้โทษก็คือการนอน นะครับตอนนี้เรากำลังซุนนะห์เนี่ยที่รับประทานอาหารเนี่ยแบ่งเป็นท้องเป็นกระเพาะเป็น3ส่วนเนี่ยเราใส่อาหารทั้งหมดเลย3ส่วนเนี่ยเราใส่เป็นอาหารทั้งหมดนี่คือการที่เราฝ่าฝืนต่ออัลเลาะห์นั่นน่ะเราคิดว่าเรามีความสุข แต่ที่ไหนได้นั่นคือบ่อเกิดแห่งโรคภัย ที่เราฝ่าฝืนซุนนะห์ของท่านนบีในเรื่องนี้นั่นคือบ่อเกิดแห่งโรคภัยที่เป็น เบาหวานความดันอะไรต่ออะไรมาตรงนี้มาจากตรงนี้นะครับด้วยเหตุนี้แหละเราอยู่ในคบเพลิงเรามี ซุนนะห์จากท่านนบีเนี่ยแต่เราทิ้งคบเพลิงเราไปใช้ชีวิตเหมือนคนที่เขาต้องการแสงสว่างนี่คือความสูญเสียที่เกิดขึ้นในโลกมุสลิมนะครับในสังคมมุสลิมแล้วก็อีกความหลายสิ่งดังนั้นเราจำเป็นที่จะต้องมา ไว้ทุกข์กับการสูญเสียอันนี้นะครับสำหรับผู้ที่มีความรู้ศาสนาเราต้องไว้ทุกข์ที่เขานั้นไม่ได้เอาหลักการศาสนามาปฏิบัติเพื่อเป็นแบบอย่างกับสังคมนะครับเพราะนั้นก็ขอพระองค์ทรงโปรดให้เรานั้นได้ทบทวนตัวเราเองว่าเรานั้นกำลังสูญเสียหลายๆอย่างนะครับเราละทิ้งหน้าที่ของเราในการนำพาสังคมคนที่อยู่ในความหลงผิดเนี่ยให้มาสู่อิสลามเนี่ยเรากำลังละทิ้งหน้าที่อันนี้ที่อัลลอฮ์มอบหมายให้กับเรานะครับดังนั้นขอพระองค์ให้ทรงโปรดฮิดายะห์เรานะครับให้เรานั้นมีความเข้าใจและมีความรู้สึกอันนี้ว่าเรากำลังสูญเสียแล้วเรากำลังละทิ้งหน้าที่ที่อัลลอฮ์มอบหมายให้กับเรานะครับขอให้เราทบทวนตัวเราเองแล้วก็กลับมาหาอัลลอฮ์นะครับกลับมาหาอัลลอฮ์ผู้ซึ่งอยู่ใกล้กับเราตรงนี้นะครับแต่เรานั้นไปฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์โดยที่เราไม่รู้ว่าอัลลอฮ์อยู่ใกล้เราตรงนี้ อยู่ใกล้กับเราแล้วอัลลอฮ์ให้โอกาสเราในการที่จะกลับตัวกลับใจแต่เราก็ยังฝืนที่จะทำความชั่วต่อไปโดยที่ไม่เอาเตาบะห์ตัวแล้วเราไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เราจะตายกลับไปหาอัลลอฮ์ นะอูซุบิลลาฮิมินซาลิกนะครับดังนั้นขอพระองค์ทรงโปรดฮิดายะห์เรานะครับให้เรามีความมั่นคงในอิสลามแล้วก็เป็นแบบอย่างให้กับสังคมอะกูลกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิลมุสลิมีนฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม